ไปหาหมอดีกว่าพี่เมย์ ไอ้ไอเป็นเลือดอ่ะ ไอเป็นเลือดอ่ะ อุ้ย
วันนี้เราจะมาแกล้งคนโดยการ ทำเป็นป่วย แบบผิวหนังลอกแล้วก็ไอออกมาเป็นเลือดนะครับ นี่ก็ถึงเวลาที่เขาจะเลิกงานกันแล้ว นี่คืออุปกรณ์ มีกาแฟสีผสมอาหาร แล้วก็ชงอันนี้คือการทำด้วยเลือด เดี๋ยวจะให้ไปดูวิธีการ ทำเป็นผิวหนังลอกนะครับ อันนี้ดูการทำเลือด มีสีผสมอาหาร หนึ่งซอง ใส่ลงไป แล้วก็ผสมน้ำนิดนึงนะครับ เอาไว้เวลาอมใส่ปากแล้วก็บ้วนไอเป็นเลือดนะครับ นี่ครับคน กาแฟ เหมือนเลือดมากเลยนะครับ นี่นะครับ สีผสมอาหารเสร็จแล้วนะครับ กับกาแฟโคตรเหมือน เดี๋ยวพอถึงเวลาที่เขามากันเราก็จะแกล้งไอ แล้วก็ สำลักออกมาเป็นเลือด ให้มันตกใจกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำการทำผิวหนังลอก เดี๋ยวไปดูกันนะครับ คลิปที่2ต่อไปเป็นการทาตัวให้ผิวลอกนะครับ โดยใช้กาว ถอดเสื้อ เดี๋ยวหาถุงมือแป๊บนึง ได้ถุงมือมาแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการทา ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:30 นะครับ เขาเลิกงานกันประมาณ 5 โมงเกือบ 6 โมงนะครับ เดี๋ยวคนแรกที่แกล้งอาจจะเป็น พี่สาวนะครับไอเมย์
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้แม่งช่างจ้ายิ่งกว่าซีนอนอีก
เดี๋ยวพอแห้งแล้วมันจะลอก ต่อไปเป็นหน้าท้อง นี่นะครับเดี๋ยวรอให้มันแห้งสักพักและเดี๋ยวเรามา ดูกันต่อตอนที่เขามาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าผมจะตั้งกล้องไว้ตรงไหนบ้าง ตรงนี้หนึ่งที่ เพื่อที่จะได้เห็นที่นอน นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในคอม นี่ ในคอมจะเปิด กล้องไว้ กล้องที่เราอัดนี่ หนึ่งและไมค์จะอยู่นี่ครับ ไมค์จะอยู่นี่ นี่ไมค์ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวผมจะเอาเลือดวางซ่อนไว้ก่อน เลือด ผมจะวางซ่อนไว้ตรงนี้ ตรงหัวนอน เดี๋ยวพอรอให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปก่อนที่พวกเขาจะมากันนะครับ เตรียมตัวรับชมได้ ตอนนี้กำลังเพิ่มกาวอยู่นะครับนี่ โคตรเหมือน โอ้เจ็บคอ ตอนนี้ก็กาวแห้งนะครับให้ดูร่างกาย โอ้โหลอกจัด ลอกจัด จะตั้งกล้องไว้ประมาณตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะเห็นหมดเลย แล้วก็มีโน้ตบุ๊กคอยอีกกล้องหนึ่ง คอคือไปหมด ดูแขนครับตรงที่แห้งแล้ว โคตรเหมือน Oh no! ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่เสื้อแล้วก็เสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่แมส แล้วก็ใส่แมส แล้วเดี๋ยวผมก็จะนอนสมนะครับ รอเวลาเดี๋ยวจะมา อัดคลิปให้ดูก่อนเวลาอีกทีนะครับ เดี๋ยวเตรียมรอรับชมได้เลยครับ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
มาแล้วนะครับ มาพร้อมกันสองคนเลยนะครับ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวดูนะครับ ตื่นเต้น มาพร้อมกันสองคนเลยนะครับ
Nope.
เตรียมตัว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
หนาวเหรอ อากาศมันหนาววันเนี้ย
ไปเอาอันนี้ให้หน่อยดิ ผ้าจุบน้ำ น้ำอุ่น
เสียงเป็นไรอ่ะ
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด
ไอเมย์
ว่าง
<laughs> ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
ข้าวต้มมากไข่เค็ม ไม่เอาไม่หิวอ่ะ หนาวเกินนะ
มันคันตัวไปหมดเลย
แล้วกินยาอะไรไปอ่ะ
พารา
กินไปนานยัง
ต้องลอกด้วยไอ้เหี้ย
กินส้มก็ไม่ให้ส้มอ่ะ เออ
ว้าว
ไม่เป็นไรหรอกอันน่ะ
หาไม่เป็น
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
เปิดครึ่งหนึ่งวะ
ไม่เอา
หนาวเกิน พี่อิงก็บอกว่าเคยกินกับผักกาดดอง
นานจังวะไปเอาน้ำอุ่น มันคันไปหมดเลย
ไหนอะดูดิ คันอะไรอะ
อย่าจับมันแสบ
ไหนเปิดดิ
โอ้ย
เอาก็เปิดดูกันสิ
การไปเอาหมอนในตู้มาให้หน่อยดิเจ็บคอว่ะ
หมอน
เออหมอนไอ้เนี่ยในตู้เสื้อผ้าเก่ามั้งหมอนนิ่มๆของมาที่มาชอบใช้
A few moments later.
เฮ้ย เฮ้ยเลือดอ่ะ เธอเป็นอะไรเนี่ย ไปหาหมอดีกว่าพี่เมย์ ไอ้เลือดอ่ะ หาหมอดีกว่า เธอเล่นอะไรเนี่ย จะร้องไห้อยู่แล้ว
สองกล้อง นี่ มีกล้องนี้ด้วยมาดูดิมาดูดิมาดูดิ ฟาน
มึงจะซ้อมเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
มาดู มาดู มีกล้องนี้แล้วก็กล้องนู้นแล้วดูตัวกูดิ
โอ้โหกูก็ว่าอยู่มาตัวลอก
ดูดิ
เอากาวล้างเทปมาวางใช่ไหมไอ้สัตว์ให้กูช่วยแล้วมาแกล้งกู
มองกล้องด้วยสวัสดีกล้อง
แล้วเป็นไรจริงปะเนี่ย
ไม่จริง
โคตรเหี้ยอะไรไปล้างเลย
ดูกล้อง
จะบอกให้ ข้าตกใจเลยนะเว้ยมันจะร้องไห้แบบเลือดเลยอ่ะกลัวมันเป็นโควิดด้วยไอ้เหี้ย แล้วเขาใส่แมสอย่างดีนะสงสัยเลอะปาก ไม่ใส่แมส
กูว่าทำไมไม่พูดกับกูแค่อืออืออือวะ ขนาดปีครับอ่ะ
โคตรเหี้ยเลย
เลอะมาแล้วที่นอน
โอ้โห
มันอมอะไรวะ
หาเรื่องให้กูเปลี่ยนผ้าปูอีกน้ำแดง
น้ำแดง
เออน้ำแดงเหี้ยน้ำแดงไม่มีนั่นน่ะ งงมาก
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ออกมึงรู้ว่ากูไปหาซื้อสีผสมอาหารกับกาแฟที่ไหน ตั้งแต่เช้าอ่ะ
ว่าตี
เหี้ยเหมือนเนาะ
ดูตั้งกล้องดิ
แล้วมันทักมาหาข้าบอกอะไรไม่รู้เพลียเพลียป่วยตั้งแต่บ่ายแล้วอ่ะ
กูกะจะให้เมย์มาซ้อมก่อนเลยเนี่ยกะว่ากลัวมันมึงจะเห็นกล้องนี้เลยกะว่าคิดว่าเมย์จะมาถึงก่อน เหมือนนะตอนไออ่ะ
อ๋อถึงว่ามาถามกูตลอดเลยนะอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
กูว่าเขาป่วยจริง
เออข้าตกใจเลยอ่ะข้าตะโกนเรียกเองเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วสีมันไม่ออกอ่ะ
มันไม่ออกอยู่แล้วสีผสมอาหารอ่ะ
จริงเหรอ
เอาแต่ว่าต้องรอ
แปรงฟันดิ
ล้างตัวด้วยโอ้โหคันไปหมดบอกคันไปหมดไปแล้วไม่รู้ตั้งแต่เช้าอีสัตว์
ไม่บอกแค่ หลายรอบ กูเกือบโทรบอกแม่นะ
พูดน้อยทำไมก่อน พี่ยังพูดจังเลยเนาะ เองที่ขึ้นมาตอนเองได้ยินเสียงข้าพูดว่าอะไร
โอ้ ยยังไม่น่ารีบหยุดขำเลยก็ไอ้ฝันเขาถอดแมสกู กูคิดว่าถ้าเกิดถอดแมสกูเผลอยิ้มแน่อุตส่าห์ใส่แมสตั้งนาน เลยไม่กล้าถอดแมสไอ้
แล้วเลือดมันออกแล้วว่าคุณก็รีบถอดดิ
เห็นเลยเหรอ
แล้วดูดิ
ไม่พอมันไอแล้วเลือดมาติดตรงนี้เลย
เราเล่นใหญ่
เธอเดี๋ยวก็มันก็คันจริงหรอกนี่กาวลาเทคนะคุณไปล้างเลยไป
ช่วยล้างเนี่ยนะ
มันต้องแตะก่อนเข้าไปอ่ะ
โอ้ยอย่า มีผล
อยากแกล้งกูนะ
เฮ้ยเราดึงกดหยุดคลิปก่อน นี่นะ โฉมหน้า โฉมหน้าคนโดน